โอ้โอ้โอ้ได้หลายตัวแล้วครับนี่โอ้
นะคะวันนี้นะคะ จะจัดทุกปี
เอาเหียนี่ก็ได้ครับ
แต่ว่า
เหียเมื่อกี้ครับเหียเมื่อกี้นี่ครับ ได้หลายตัวอยู่ครับ ตัวปลาใหญ่ครับปลานิ่นครับรุ่นฟอดรุ่นฟอดปลานิ่นโอ้ปลาตองไก่ไหมนี่ครับพี่น้องเหียฟังว่าทางฟังหรอกว่า โอ้หมานตัวใหญ่เลย ปลานิ่นกับตัวงามอยู่ โอ้ปลานิ่นใหญ่ตัวงามอยู่ครับ นี่ ปลานิ่น
เอาพ่อขึ้นมาบาดซอยพ่อเด้อจะปลานิ่น ปลาซอยบ่มีครับเดี๋ยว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 
อ้าวอย่าฝ่าไปครับรถ
ปลาซอยบ่มีโอ้โทษโทษครับ
เอา <laughs> วันไปลงเสาป่านนี้ เพิ่นก็ลง นั่นเลยครับมีป่าบ่เลย
ได้บ้าง
เออ โอ้วันคนสิบหลายเนาะ เอา น้ำตื้นๆหนึ่ง เอา มาว่าท่านเพิ่นกับเก็บตกบ้านน้องมา <laughs> มึงมีป่า อืม แต่ละครับตัวปลา ใส่ตัวปลา โอ้เด็กตัวแล้วครับปลานิ่น
ครับปลานิ่นสามสี่ตัว
สามสี่ตัว
เป็นเด้อคนพื้นตัวใหญ่อยู่ทางคนทางน้ำเลิก
เขาเจ้าได้ละเจ
ห้องโอ้กันนี้ทางคนละ
เจ
หินน้ำตื้น
น้ำตื้น เอาไปเบิ่งตัวใหญ่
กำที่ต้องได้ไหม
โอ้ตัวปลา
ปลาไม่มีหรอกครับ
<laughs> โอ้ตัวซ้ำนี่ติ
เงียน
อืม
ปลาไหลปลาไหล
ปลาว่าท่านใหญ่
บุดีปลาผมว่า ไม่ได้ปล่อย
ปลามันจะปล่อย
ปีนี้ใหญ่กว่านี้เดินบ่ เห็นประมาณนี้
ครับเพิ่นว่า แค่นี้ครับถือคัก ปลดมาท่านแล้วครับถือบาทแรก
อยู่ดีใจได้ปลาใหญ่มาแค่เลยมากเชียเหนือของเราทุกท่านทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะคะ
ภาษาได้เงินจันทร์
การกุศลมาถึงท่านทุกคนที่มาร่วมหนองวันนี้นะคะร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะคะบ้านหัววัวนะคะ อ่าแล้วก็จะมีวัน วันศุกร์ที่ นะคะ อ่า อ่าแล้วก็ อ่าไปได้เลยค่ะเพราะว่าแม่หมอ
ปลานวลจันทร์รุ่นนี้นะ
ปลาหนาตาการันตีว่าปลาตัวใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะหนองนี้นะคะอันนี้เป็นไม่ใช่บ่อหารนะคะเป็นบ่อเปิดนะคะสี่สองนะคะของพ่อรักชาติและก็อาจารย์ต้นนะคะอ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ทำบุญทำกุศลด้วยกันวันนี้ที่หนองหัววัวนะคะชาวบ้านจากแม่หมอก็เป็นกระบอกเสียงกับลุงหญิงสะดุ้งหมาแล้วก็เซียนนิกรนะคะวันนี้นะคะ เป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านเพื่อได้ไปสร้างประตู
ได้ตัวหนึ่งนะครับ นะตัวนี้ก็ได้
ทางเข้าบ้านนะเขาเรียกว่าประตูโขงใช่ไหมแม่แต่ว่าก็เห็นทำอยู่นะคะส่วนบุญส่วนกุศลกองบุญกองกุศลให้จิตสำหรับเซียนแหเซียนแหของเราเซียนฝั่งแล้วก็ครอบครัว
กระสูบกระสูบ
ขอให้
นี่ว่าได้ตัวใหญ่ไปครับเนี่ย
บุญนะเต็มๆในวันนี้นะคะเป็นตัวแทนให้กับชาวบ้านนะคะแม่หมอนะคะ อ่าปลาก็ได้ไปกินบุญก็ได้กองบุญก็ได้นะคะวันนี้นะคะ
เอา
อ่าจะจัดทุกปี
เอาเหียนี่ก็ได้อยู่ครับ
แต่ว่า
เหียเมื่อกี้ครับเหียเมื่อกี้นี่ครับ
ก็
แต่หลายตัวอยู่ครับ
จะชาวบ้าน
ตัวใหญ่ครับปลานิ่นครับ
ของชาวบ้านแม่หมอก็จะให้ผู้ใหญ่
รุ่น ทอด รุ่นทอดปลานิ่น
ปรับปรุง แบบไหนแบบไหนก็ มาพูดได้นะคะในที่กองอำนวยการแบบจะให้ปรับปรุงแบบไหนเรื่องปลาหรือเรื่องหนองนะคะ
เหียนี่ก็ ได้ ตัวสองตัวครับรุ่นทอด
อ่าก็
เอาพอสาขึ้นมา
ข้องใจ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นหนองปลาของชาวบ้านนะคะก็คือปรับปรุงเรื่อยๆก็ดีขึ้นค่ะ
ปลานิ่นทอด อ่า ปลานิ่นปลาธรรมชาติกับที่มีครับพี่น้องมันติดหนอง
ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ จะให้ดีกว่าปีที่แล้วนะคะ
นี่ก็รุ่นลาบ
อ่าแต่รางวัลมีแน่นอนนะคะมามาแย่งได้เลยนะคะรางวัล แล้วก็ปลาของนี่รอรับซื้อปลาทั้งนั้นเลยนะคะบ้านหัววัวนี่คือจะไม่พลาดนะคะเรื่องถึงจะซื้อปลานะคะ อ่าคือทุกปีเลยจะไม่ได้กลับบ้านของท่านนี่จะไม่ได้กลับบ้านเลยปลาปลาก็ราคาตกลงกันเองนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
บ่ได้ เอาเบิ่งแพร่แดงครับเอ่อวิโป่งแดง
กินนะคะไม่ได้กลับบ้านเลยไม่ต้องแช่น้ำแข็งด้วยซ้ำไป
สิมานบ่
อ่าในสำหรับบ้านหัววัวนะคะ อ่าชาวบ้านเนี่ยจะเริ่มมานั่งรอแล้วจะซื้อปลา อ่ากองเชียร์ กองเชียร์ซื้อปลากัน อ่าถ้าได้ได้แล้วก็ขึ้นมาขายได้เลยนะคะที่กองอำนวยการ
ตัวหนึ่งน้อยครับตัวน้อย
กองอำนวยการมาซื้อได้เลยปลา อ่า ชาวบ้านมาแล้วผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มมานั่งรอจะซื้อปลากันนะอ่ากองเชียร์แน่นหนาถาวรบ้านนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เออ
เอารุ่นรุ่นแค่นี้กัน
เดี๋ยวขึ้นมา เออเดี๋ยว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  ให้ปลาก็ขึ้นมาเลยนะคะขึ้นมาที่กองอำนวยการเลยแล้วก็เอาปลามาด้วยนะคะ มีห้าสามสองใช่ไหมเนี่ยอ้วน
อืม
อ่า
มีผู้มาซื้อเหีย
ห้าสามสองก็พูด
โอ้โอ้โอ้ได้หลายตัวแล้วครับนี่โอ้ เออได้หลายตัวเลย
เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยรอรอรอสักครู่ได้ได้ซื้อกันแน่นอนอ่า ตกลงกันเอาเองราคาจะขายกันเท่าไหร่เนาะ อ่า
เอา ตัวน้อย ปลา ธรรมชาติ โอ้ปลานิ่นน้อย <laughs> ปลานิ่นน้อยปลานิ่นน้อย
ผู้ใดได้ปลาก็เอาปลาขึ้นมาขายนะจ้าตัวนี้เลยก็ขึ้นมาสั่งเด้อ อ่า บ้านบ้านเฮากับเพิ่นก็ออกมาล่อถ้าซื้อปลาจ้า มาเลยเอาขึ้นมาเลยอ่าแม่บ้านกองเชียร์ไอ้เพิ่งฟังเอาขึ้นมาขาย
เอา
เอามาขาย
เอ๊ะได้อยู่ได้อยู่
นี่เพิ่นซื้อปลาที่ดีเพิ่นจ้าเด้อบ่แม่นหยังเพิ่น
สองแต้ม
แต่มาปีกายนี่จนบ่พอขายนี่ขาย
ปลานิ่นน้อย ครับฟังทางนี้เป็น เหียฟัง
ขึ้นมา
กระบอกเชิงครับเพราะว่ามันน้ำตื้น ครับ
แต่ไม่ได้
ลงไปวานอยู่ในน้ำในกลางเลย
รถไงบ่อยู่นี่
ผู้ใดผู้บ่ล่ะ <laughs>
ขับบ่เป็นแล้วแต่สิอยู่
ปลานิ่นน้อยครับพี่น้องปลานิ่นน้อยปลา นวลจันทร์
พอไทยเอ้ยพอไทยไปทางไหนมาจากอ๋อ
ได้เรื่อยๆครับแต่ว่าบ่ตัวใหญ่ ครับสำหรับปลา
มันมาเด้อมันนี่พอไทยเมื่อวานเราก็ได้ปลา
ตัวใหญ่ โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่ แหสะอาดนี่แหนี่ได้พี่น้อง บริรุ่น หลายตัวอยู่บ่ตัวใหญ่ครับ ปลานิ่นปลากระสูบก็ได้ ปลานิ่นใส่ทอดตากแห้ง โอ้ โอ้ปลาตองไก่ไหมนี่ครับพี่น้องแหฟังบ่ทางฟังหรอกว่า โอ้หมันตัวใหญ่เลย หมันหมัน ปลาตองไก่ ตาบอดบ่ติ <laughs> ตาบอดบ่ เออตาบอดบ่ ปลานวลจันทร์กับปลานั่นละรุ่นนี้ละ เออเนี่ย เนาะก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ทีละสี่ห้าตัวก็ได้ครับ รุ่นไปแต่ละคนพี่น้องบ่ได้ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องบ่ได้อยู่ห่ม <laughs> ถ่ายอยู่แดดเลยแต่ว่าได้ย่างไปทั้งทั้งมันห่มพุ่นล่ะจังน้อยสิย่างไปครับ แดดแห้ง
อ่าเส้นเหของเรานะคะแม่ค้าเออชาวบ้านเริ่มทยอยมาซื้อปลาแล้วนะคะขึ้นมาได้เลยนะคะ
เออทางนี้น้ำลึกครับ
เอาปลาขึ้นมาได้ขายก่อนนะคะ ที่ได้มาค่ะไม่ต้องชะลออยู่นะคะเอาขึ้นมาขายเลย อ่าแล้วก็เริ่มจากรางวัลนะคะเอาขึ้นมาชั่งได้เลยรางวัล มีปลามาขายด้วยนะการันตีว่าบ้านหนองหัววัวนี่ซื้อปลาดีนะคะดีราคาดีด้วยค่ะตกลงกันเอาเองนะคะ
บ่ได้ตัวหนึ่ง สองตัว นี่ปลา ตะเพียน
อ่าชาวบ้านก็ตั้งแต่โคกสีนะคะกับแม่กำลังเข้าหลั่งไหลเข้ามานะคะมาซื้อปลานะคะ
ตะเพียนตัวใหญ่อยู่ครับ
สำหรับบ้านหัววัวของเรา
ปลายังบุบอนอยู่ฝากแพร่ตัวใหญ่อยู่ เออ น้ำมันลึกแห้งเถอะ บ่เห็นเขาเจ้ายืนอยู่ อืมอืม โอ้ได้หลายตัวเลยเพื่อน อืมหลายตัวหลายตัว เบิ่งไหมเบิ่งไหมเพื่อนนี้เพื่อนนี้ไหม สิได้อยู่เลยนี่ ว่านได้จักโลครับว่าน
ต้องไม่เติมมีปลาอย่างลูกก็ขึ้นมาขายด้วยแม่อยู่กองอำนวยการเติม
อ๋อ
พ่อไทยเหมือนกันเอา
ตัวนี้ น้อย ดูสิตัวใหญ่น้อยตัวใหญ่ส่ำใดครับของเสี้ยนนี่ก่อนครับ อ่าเพิ่นว่าเหียบ่อยู่เพิ่นว่าสิตัวใหญ่ส่ำใด ถ้าเบิ่ง <laughs> สิมีตัวให้เห็นบ่ครับ เหียพื้นเดียวบ่อยู่อ่ะสองพื้นเดียวสองพื้นแล้ว อ่ามันต่ำ อ่า วานลงเลย นั่นนี่ติงติงอยู่นั่นน่ะติงอยู่นั่นน่ะ เออ เหียติงยุบเมื่อกี้ เหียติงยุดอยู่ มันก็หาหมองลี่เนาะ เออหาหมองลี่ เอาวัน ผืนที่สอง ผืนที่สองผืนที่สอง เอาดิดิพ่อวันวันกลุ่มกลมเด้อ เอา กวมกวม เออ บกปันใด
อ่าแม่ค้าคนซื้อปลากำลังคึกคืนนะคะปลาเราไม่ได้เอามาขึ้นสักคนหนึ่งเอามาขายนะคะมาชั่งน้ำหนักรางวัล
เอาทะเลาะชมครับ ต้องส่งต่ำดูแล้วพี่น้องเบิ้งตัวสำเร็จ ฮะ บันนี้ไงขาดออกคนนะ <laughs> ว่านไปพุ่นนะครับช่วง <laughs> โอ้ ถือหลายครับนี่ถือหลายอยู่ปลานิ่นตัวน้อยครับ เดี๋ยวหลายอยู่ ปลานิ่นน้อย <laughs> ต่อไหมต่อไหม <laughs> ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ เร็ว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  วัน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 
ไปไกลแล้ว
หาทันมันหาทันมันพี่พี่ระยะซ้ายมือพี่ละระยะซ้ายมือนี่ว่านเลย เออหามันทัน
เบิ่งดีๆเด้ออย่าให้ท่อแตกกลับก็มีเงินเสียเด้อ
เออ
เบิ่งดีๆ เออ เออเอาเด้อระวังเด้อ ไม่เป็นไรหรอก
ยังจากตัวเนาะ
ไอ้ผู้จัดหนองกับผู้เป็นกระบอกเสียงกับชาวบ้านนี่แหละ
ตีนแหก็สิ บ่ลงพื้นเพราะว่ามันค่าทอ มันเล็บออกได้ป่าครับ
เบิ่งดีๆเบิ่งกันดีๆ
ตีนแหบ่ลงพื้น เพราะว่ามันเป็นทอสูบน้ำ
ไอ้บอ
เพิ่นเอาไม้ยั่งนะ
เอาปูเอ้ยเอาตัวใหญ่ๆขึ้นมาเด้ออย่าต้อนไว้เด้อ
เนาะดึงขึ้นเรื่อยๆก็ได้พุ่นละสองสามตัวครับตัวใหญ่ก็ได้เรื่อยๆก็ยังดีครับ ครับมื้อวานเบิ่งน้องไงน้องกว้างมื้อนี้มาเบิ่งน้องน้อยๆครับ คนก็เต็มน้องคือเก่าล่ะ ได้อยู่ตัวนึงปลานิ่น้อย ปลานิ่น้อยครับ
ขึ้นมาแล้วปลาเลยปลานวลจันทร์
นี่ ป่านวันจันทร์
เดี๋ยวสักครู่เราจะตัดภาพไปที่กองสลากนะครับ
ตัวซ้ำนี่แล้ว
มีการจับฉลากของวันทอง
ออกเรื่อยๆมันแหตีนแหบ่ลงพื้น ตีนแหบ่ลงพื้น เป็นไงครับซุ่นบ่ <laughs> เอ้ยบ่ซุ่น นี่ไงนี่ตัวที่สอง นี่ตัวที่สอง ตัวที่สาม โอ้ตัวที่สี่ ป่ามันมาลีเนาะ ปลานิ่น้อยคือเอาสองสามตัว
ทางไอ้นั่นสูเด้อทางน้องนี่สี่เอา เสียงปรบมือสวดๆเลยค่ะ
ปลา นิดน้อยปลานิดน้อย แค่นี้ก็ได้อยู่ครับ ครับ ตัวรุ่นเดียวกันแล้วครับพี่น้องปลานิ่น รุ่นทอดปลานิ่นทอด นี่ครับบรรยากาศโดยรวมครับทั้งผุนเป็นหนองแซงครับหนองแซง ที่เฮามา หว่านแหมางมหอยครับทั้งพูน ครับ ทางด้านหลังหนองนี่ครับก็จะเป็นป่าบัว ที่มาเอาบัวครับ นี่แหละ เป็นหนองที่มาหากินประจำครับพี่น้อง ครับบรรยากาศโดยรวม กุมารก็สิได้หลายตัวครับถึงว่าตัวบ่ใหญ่ครับ
อ่าปลาเอาพ่อหัวนำมาเลยนะคะสองกิโลแปดขีดนะคะอ่าเป็นเอามาชั่งเลยนะคะนำคนแรกนะคะพ่อพ่อป๋าหัวโกสมนะคะ เอาพ่อหัวนำเลยนะคะพ่อป๋าหัวโกสมนะคะสองกิโลแปดนะคะนำนะคะ ระดับหนึ่งนะคะเอามาแล้วขึ้นมาชั่งนะจ้า
สองกิโลแปดครับ ปลาใหญ่ ซื้อทันทีครับ โอ้ เอาขึ้นมาไปซื้อ
อ่าหมดเวลาให้เที่ยงนะคะหมดเวลาให้เที่ยงตรง
ได้ขึ้นมาอีกแล้วครับ ท้ายที่เรียกลืมเปิดไมค์พี่น้องเมื่อมันเปิดไมค์ดอกเสียบท้ายบ่ทัน <laughs> เปล่าหลายเพราะว่ามาบ่ทันเพิ่นมาบ่ทันครับ <laughs> เพิ่นลงก่อนเนาะ เฝ้า เตรียมอุปกรณ์ตึงดังๆแต่ว่า สายแจ็คมันมันจิตอ่ากระดอนออกตอนตอนเฮาเมียนอุปกรณ์ครับมันก็เลยกระดอนออก ตอนนี้ก็เสียนี่ก่อนมุดลงไปเอาอีก นะว่าจับสองมือเลย ปลานิ่น อืม ได้ อืมได้เยอะพี่น้อง ปลาตะเพียน อืม ปลานวลจันทร์
เสี้ยนเนาะเนี่ย
เออเสี้ยนเด้ของแท้เด้ เออ
ดีก็นั่งบ่แพ้มานั่งมาตึกปีเนาะนั่งมาตึกปีนั่งบ่แพ้มา ไม่
โอ้ตัวไข่อยู่ สีศพสีศพ
แต่จักเดือนก็ว่าเนี่ย
ปลา
พกไม่พกไม่เอียด
อ๋อสองตัวไปแป้งเตี๋ยตะปะเพียน ฮะกวมเหกวมหมวกพอดี <laughs> กวมหมวกพอดี
เดี๋ยวให้อายแล้วห้าวไปว่าเดี๋ยวให้อายแล้วห้าวไป
<laughs> วานเหียได้หมวก <laughs> โอ้ ตะเพียนใหญ่ติ ไปอีแป้งใหญ่ ปลาอีแป้งใหญ่ โอ้ตัวนี้มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็ตัวแรก โอ้โอ้
ตามก็แม่ตัวไง หายบ้านนั่นน่ะ
สามโล โอ้ปลาสอยใหญ่ติ เออตัวใหญ่ติปลาสอย ปลาสอยใหญ่ เนาะ ครับเช่นนี้ก่อนเอาของเส้นนูขึ้นมาแล้วครับมันขายแล้วให้บ้านเพิ่นอยากซื้อ เสียหน่อยเสียดายสำหรับครับเบิ้ง นี่ละผู้มัน ขึ้นมาขายกวนไทยบ้านเพิ่นอยากซื้อ ปลานวลจันทร์อีสบน้อยปลานิ่นน้อย สุเนียวปลา บัตรสี่ร้อยครับ สี่ร้อยบัตรสี่ร้อย แล้วไปแล้ว โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ เอาหลง หลงสนหลนป้อง <laughs> เอ้ยเสี้ยนโนหมานอยู่เสี้ยนโนนี่ เอาขาย
เอาเอาใส่ไปเขาเลยนี่
<laughs> แหเราห่างมันบ่ได้ปลาซอย แหเราห่าง ปลานิ่นปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ เอาไปลาบเอาไปลาบ
ปลาตะขอด ปลาสอยจัน
<laughs>
น้อยปลานิลน้อย
เนาะ ทั้งผุนส่งห่างนะต้องฟังทั้งผุนครับ ห่างนะ
เอาครับรางวัลที่หนึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่พ่อหัวแล้วครับผม อยู่อันดับหนึ่ง ฮะ สันนายุ่มสามจุดสาม พ่อหัวตกปุ๊บอยู่อันดับสองครับอันดับสามคือบ่มีละเอาปลาซอยสั่งสิบ่ได้ยุติ
โอ้เหียไปแล้ว โอ้สองตัวสามตัวเลยนวลจันทร์ เหียฟังกับว่าเป็นฟังนะครับยางวานน้ำมันตื่น สองสามตัว
เอาครับอันดับสามไม่ได้มีนะครับผมอันดับ
เหียของมันถึกป่า โอ้ได้อยู่ตัวนึง ทีนี้ผู้มัน โอ้ปลานิ่นตัวงามตัวละปลานิ่น ปลานิ่นกับตัวงามอยู่ โอ้ปลานิ่นใหญ่ตัวงามอยู่ครับ นี่ ปลานิ่น
เอาพ่อคือบ่บาดซอยพ่อเด้อจะปะนิน ปลาซอยบ่มีครับ เดี๋ยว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 
<laughs> อ้าวอย่าฝ่าไปครับรถ
ปลาซอยบ่มีโอ้โทษโทษครับ
โอ้เอา ขายดี เออ
ถุงน้อยโอ้ถุงใหญ่มันอยู่ในหน้ารถ
เจไงกับแซ่บอีแม่น่ะนะเจเจไง
ปลาซอยบ่มีปลาซอยสอง
มียังเหมือนว่ามันจะมาซื้อ จะหา มันจะมาซื้อมาซื้อ จะหา แดดยั่วๆอยู่แต่ซื้อ จราจรติดขัด จราจรติดขัด เอาขายดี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  ขายดีขายดี เออ อ๋อแต่ขึ้นมาสองสองเจ้าครับพี่น้องครับก็ไทยบ้านเพิ่นก็มาล่อซื้อ เออ ไทยบ้านเพิ่นก็มาล่อซื้อเลย ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นทางผ่านไปบ้าน หนองเต่าบ้านบึงใหญ่ๆครับแล้วก็ออกไปทาง สะพานครับเพิ่นก็เลยทางผ่านแต่ว่าก็สิมี ผู้เพิ่นหนองปลานี่ละครับผู้เพิ่นมาจับปลานี่ละเพิ่นมาผ่าน อันนี้เจ้าที่สาม เจ้าที่สามตะเพียน ตะเพียนใหญ่ เจ้าที่สาม
โลกลัวไปถึงครับ
วันที่สามเดี๋ยวผม
บ่ครับ บ่ถึงน้ำหนัก
บ่ถึงน้ำหนัก
แม่ครับน้ำหนักแปดสิบบาท
เนาะ โอ้ได้ขายพร้อม อ่า
เออมาตัวใหญ่มามาเอาตัวใด
ขายดีขายดี
ปลาเขาแม่เพิ่นจะเอาเนี่ยนะเพิ่นจะออกมา
อย่าเพิ่งออกไปรถเยอะน่ะออกไปทำไม
มาซื้อตัวใหญ่กันมาไปตัวใหญ่แถวตัวน้อย ใหญ่เท่าไรค่ะ
ถือแค่
เอายังออกมา
พี่ยอน่ะ ระวังรถด้วยรถเยอะ
ร้อยสิบบาทตีละ
ร้อยเดียวแม่ร้อยเดียว
อืม
เอาร้อยเดียวรถ
ตัวใหญ่ <laughs> อยากกินตัวใหญ่
เอออยากได้ตัวใหญ่หาว่าเป็น
<laughs>